ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้พี่มาแจ้งข่าวด่วนนะครับ ก็คือแอดมินเพิ่งแจกโค้ดมาเลยเมื่อกี้เลยนะครับ ใครที่แบบว่าอยากได้โค้ดตัวใหม่หรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าโค้ดตัวใหม่นะครับ ทุกคนเรียกได้ว่าแอดมินเพิ่งแจกมาเลยนะครับ ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดที่แอดมินแจกนะครับ วันนี้พี่เอามาให้แล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าอยากได้อะไรในเกมนี้ให้ทุกคนคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับ คนละ1คอมเมนต์ละกันนะครับ ถ้าพี่สนใจคอมเมนต์ไหนเดี๋ยวพี่ทักหาและทำการแจกให้เลยนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดดีๆโค้ดฟรีโค้ดใหม่ๆนะครับทุกคนก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดดีๆนะครับทุกคนรับประกันเลยนะครับเนาะว่าถ้าจะว่ายังไงดีนะครับก็คือถ้าได้โค้ดจากพี่ไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็คือเอาไปใส่ได้เลยนะครับ เพราะว่าโค้ดสามารถใส่ได้ทุกคนสามารถใส่ได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับ ใครที่แบบว่าได้โค้ดไปแล้วรีบใส่หน่อยละกันนะครับ เพราะว่าพี่กลัวมันหมดอายุนะครับ ทุกคนและพิมพ์ให้ถูกด้วยละกันนะครับ เพราะว่าบางคนพิมพ์ไม่ถูกนะครับ ทุกคนก็มาเรามาเริ่มใส่โค้ดกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคนก็คือสำหรับโค้ดที่แบบว่าแอดมินเพิ่งแจกมาเลยนะครับเนาะก็คือเป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าคนไหนที่แบบว่ามองไม่เห็นนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ข้างหน้าจอให้นะครับ เพราะว่าหลายคนนะครับเนาะอาจจะแบบว่าไม่รู้หรือว่ามองไม่ชัดอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ขึ้นตัวให้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนก็คือโค้ดนี้นะครับเป็นโค้ดที่แบบว่าทุกคนจำกิจกรรม j d e l นะครับเนาะ vs กับ map ขโมยได้หรือเปล่านะครับ ก็คือ2คนนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าจะให้เลือกฝั่งอะไรประมาณนี้กันนะครับ ทุกคนก็คือแบบว่าทางเจเดลนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าให้มีการเปลี่ยนชุดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็คือให้เปลี่ยนเป็นชุดสีเขียวอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแต่ โค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็คือต่อให้กิจกรรมหมดไปแล้วนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามันคือโค้ดตู้แลบเปลี่ยนชุดนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาเดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดูนะครับ ทุกคนก็ใส่ได้แน่นอน 100% นะครับใครที่แบบว่าเรียกร้องขอกันมาเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็หลายๆคนก็เรียกร้องเหมือนกันนะครับเนาะว่าอยากได้นะครับเนาะและวันนี้ก็มาจนได้นะครับสำหรับโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับและหลายๆคนก็เรียกร้องนะครับว่าเมื่อไหร่โค้ดใหม่จะมาอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของดีๆของฟรีๆนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ถือว่า โค้ดใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ใส่ไปแล้วนะครับเนาะก็คือพี่ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่วางไข่ไว้เต็มเลยนะครับเนาะโอ้โหสัตว์เลี้ยงพี่เต็มนะครับทุกคนเดี๋ยวแบบว่าไปขายก่อนละกันนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าสัตว์เลี้ยงมีเยอะเกินนะครับถ้าคนไหนอยากได้อะไรก็บอกมาได้สำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับเดี๋ยวพี่แจกให้นะครับเพราะว่าแรคคูนพี่ก็มีเยอะมากนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับแรคคูนนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะแบบว่าขายก่อนนะครับเนาะก็คือมีเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงนะครับที่แบบว่าจะมาวางขายนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็คืออยากขายหมดนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทยอยขายแล้วกันนะครับส่วนอันนี้นะครับทุกคนพี่ขอเคลียร์ออกก่อนละกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับได้ตัวนี้มานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนนี่นะครับตัวนี้ได้อะไรนะครับเนาะหวังว่าจะได้ตัวดีโอ้โหไม่ได้นะครับทุกคนมาไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็คือ เมื่อเราใส่โค้ดแล้วนะครับทุกคนสังเกตได้เลยนะครับว่าตรงรูปค้อนกับรูปประแจนะครับเนาะมันจะมีเลขหนึ่งขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับก็คือให้เราจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับตรงตกแต่งบ้านนะครับทุกคนเมื่อจิ้มเข้าไปแล้วนะครับเราก็เลื่อนนะครับให้จนสุดเลยนะครับทุกคนนี่นะครับก็เลื่อนไปจนสุดนะครับมันจะเป็นตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเดี๋ยวพี่จิ้มให้ดูนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็คือ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราได้ตู้แลบมานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ได้ตู้แลบประมาณนี้มานะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราได้ตู้แลบมาประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราสามารถเปลี่ยนชุดตอนไหนก็ได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนก็เตรียมตัวละกันนะครับเนาะก็คือเอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะในโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนรับประกันเลยนะครับว่าดีแน่นอนและก็ใส่ได้แน่นอนนะครับส่วนโค้ดเก่ามีไหมนะครับก็คือ เดี๋ยวพี่อัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับโค้ดเก่าๆนะครับทุกคนก็คือแบบว่าอาจจะมีนิดนึงนะครับเนาะสำหรับโค้ดเก่าๆนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เอาไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดแรกนะครับเนาะแต่พี่ไม่รู้นะครับว่าจะยังใส่ได้หรือเปล่านะครับอาจจะหมดอายุไปแล้วก็ได้นะครับสำหรับบางโค้ดนะครับทุกคนก็ลองเอาไปใส่ดูได้นะครับสำหรับโค้ดเก่าๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นโค้ดแรกนะครับ FAIRYR แล้วก็เลข50นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวเก่านะครับเนาะก็ลองเอาไปใส่ดูได้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ FA นะครับเนาะแล้วก็ LR นะครับทุกคน Y นะครับเนาะแล้วก็พิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับเนาะต้องพิมพ์ตามพี่เป๊ะๆแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าถ้าเวลามันใส่ได้นะครับมันก็จะสามารถใส่ได้ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนแต่ก็ลองดูนะครับเนาะว่า วันนี้จะใส่ได้หรือเปล่านะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นโค้ดตัวเก่าแล้วนะครับเนาะพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าส่วนมากโค้ดในเกมปลูกสวนนะครับก็เรียกได้ว่ามันจะชอบหมดอายุโคตรเร็วเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโค้ดตัวนี้นะครับก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับเนาะแต่ก็ลองเอาไปใส่ดูได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับทุกคนก็ เอาไปใส่ดูได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับแต่ละโค้ดนะครับที่ทุกคนขอมานะครับทุกคนก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับเพราะว่าบางคนนะครับเนาะก็คือ อาจจะอยากได้โค้ดเมล็ดหรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าอาจจะอยากได้โค้ดอะไรคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับเนาะเพราะว่าเวลาพี่แจกนะครับเนาะก็คือเดี๋ยวพี่ไปทำมาให้ละกันนะครับทุกคนอยากได้โค้ดอะไรนะครับให้คอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับคนละ1คอมเมนต์ละกันนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นการแจกโค้ดละกันนะครับเดี๋ยวพี่ไปทำโค้ดมาให้นะครับเพราะว่าเกมนี้มันสามารถทำโค้ดได้นะครับเนาะแล้วก็มาแจกให้ได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับอยากได้ก็อย่าลืมละกันนะครับกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่ามาแจกโค้ดตัวใหม่ให้แล้วพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็อย่าลืมละกันนะครับดูคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมเอาไปใส่หน่อยละกันนะครับสำหรับโค้ดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้ละกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้ละกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์1แชร์สำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบาย